เดี๋ยวนี้จะยืม Mustang ของท่านเศรษฐีโคราชไปแฮสซะหน่อย
อันนี้ไม่มีใครเคยได้ขับเลยนะนอกจากพี่กับหยกแล้วมีแค่เรานะเออ
ก็ ไม่ต้องกลัวพี่แค่แบบว่าผมมาบุรีรัมย์
เออ อ่ะฮะ
รอบแรกรถคว่ำไปคันหนึ่ง
เฮ้ย
ได้ขับ Mustang แล้วครับทุกคน
เออ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็ เนี่ยฮะ ก็ ประมาณเนี้ยฮะวันนี้ก็ขับ Mustang มาฮะคันสีแดงครับ รถใครก็ไม่รู้ฮะเอ๊ะนั่นใครนะอันนั้นแฟนใหม่ผมเองฮะแฟนใหม่ผมเองฮะ <laughs> คุณหยกนี่เองนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูรถก่อน รถใครใครจำได้บ้างนี่โคตรหล่อ Mustang ของใครให้ทายคอมเมนต์มาใครรู้ คอมเมนต์มาหน่อย Mustang คันนี้ของใครเดี๋ยวนี้จะยืม Mustang ของท่านเศรษฐีโคราชไปแฮสซะหน่อย ว่ามันแรงจริงเปล่า กับ Mustang Eco สองจุดสาม หรือเปล่าวะก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองถามท่านเศรษฐีดูว่าคันนี้เป็นมายังไง
เศรษฐีพาแอคอะ
เออก็พวกพี่เป็นท่านเศรษฐีผมก็เลยต้องแอคตามด้วยเนี่ย
<laughs>
ก็เจอเศรษฐีแบบว่าเศรษฐีอีสานก็เลยต้องเป็นเศรษฐีกรุงเทพครับวันนี้
โอ้พี่เป็นยาจกแล้วทุกวันเนี่ย
เอาอย่าจกนะวันนี้เราเจอพี่เลอีกแล้วเหมือนเดิม
ใช่ ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวขอแนะนำตัวนะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยแต่คนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วป่ะ
เออสวัสดีครับผม เออเผื่อก็ไม่แน่เลย
อ๋ออ่าอ่านิดนึงนิดนึงให้นิดนึงนะให้นิดนึง
ไม่ได้ ขนาดนั้นอ่า ครับผม Layza Racing นะครับผม Layza Racing เอ็กซ์ สองด้วยสองช่อง
อ๋อมีสองช่องแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
ทำไมต้องมีสองช่องพี่
ช่องช่องนี้ช่องแรกจะเป็นช่องใหญ่เนาะสองล้านสองแสน
ช่องแรก
sub เนาะตัวนี้ก็คือจะลงแบบอาจจะแบบ soft ๆหน่อยแต่ถ้า เอ็กซ์ ทู นี่อีกช่องหนึ่งก็คือจะแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซับซ้อนเพราะอะไร
soft ๆเพราะกลัวบินไง เพราะว่าเตือนมาทีนึงแล้วแบบเกือบจะแบบ
<laughs>
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าอีกอีกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือช่องบินเลย
เรียบร้อย
ใช่พอดีเราลบคลิปพวกหวาดเสียวอะไรพวกนั้นทัน
อ๋อ
ช่องก็เลยโอเคมียังอยู่กับเราต่อไปเออ
อ๋อ อ๋อมันโดนเก็บย้อนหลังด้วยเหรอ
ใช่มันเก็บหมดเลย ก็คือตะเวนลบออกไปประมาณสองร้อยกว่าคลิปอะ
อ๋อ จริงป่ะ
จริง
หายไปสองร้อยคลิป
ใช่
อ๋อก็เลยแบบทำ เอ็กซ์ สอง ขึ้นมา
ใช่เอ็กซ์ สอง ขึ้นมาแบบเอาแบบใส่ใจเอามันอะแบบล้อลอยไม่ใช่ว่าเราล้อลอยนะ
อ่ะฮะ
คือคนอื่นที่เราไปถ่ายอะล้อลอยยกล้ออะไรกันเข้าป่าอะไรแบบทำแบบ
อ๋อ แล้วมันไม่เป็นไรพี่แต่ขอเราอย่าลอย
ก็ ไม่ไม่เป็นไร ก็มันอีกช่องหนึ่งไงช่องเล็กแค่แสนห้าก็
อ๋อ อ่ะบินได้ไม่เป็นไร
บินไปก็ ไม่ไม่เป็นไรแต่สองล้านนี่คือแบบ
สองล้านนี่อย่าบินนะ
โอ้ยใช่
อ๋อเสียดายเสียดาย
นั่นแหละก็เลยถึงต้องมีสองช่อง
แต่สองไอ เอ็กซ์ สองเนี่ยเน้นเป็นเหมือนออฟโรดวิบาก
ใช่ ใช่ก็คือทุกทุกแนวแหละขอแค่แบบเฮ้ยวันนี้แม่งถ่ายมารุนแรงว่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
เออแต่เกี้ยวกาดมากเลยเอาไปลงช่องสองแล้วกัน
อ่าฮะ อ่าวันนี้พี่เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องว่าแบบ
มา
วันนี้เรามีแบบพระเอกอะครับก็คือมัสแตงฮะ
ครับ อันนี้เราเกริ่นยังว่าเรามาทำอะไรที่นี่
เกินแล้วผมเกินไปแล้วเกินตอนแรกไปแล้ว
โอเค ใช่มา
ก็ วันนี้แบบพระเอกของเราคือ Mustang เห็นแบบว่า
เอาไม่ใช่พี่เหรอพี่ต้องเป็นพระเอกดิ
อันนี้เด่นกว่าตอนนี้
โอเคโอ้โห
<laughs> เจ็บเจ็บก็เห็นเห็นแบบว่าเห็นแบบว่าไป
อ่า หยอกหยอก ครับ
กรุงเทพมาแล้วแบบมีอะไรนะมี Mustang สามคันมีท่านเศรษฐี
อ่า ใช่
บุรีรัมย์เศรษฐีโคราชขอนแก่น
ใช่
เออแล้วเห็นแบบขับ Mustang เหมือนกันหมดเลย
ก็คือทั้งสามคนเนี่ยก็เลยบอกได้เลยว่าพี่คือยาจกที่สุดเลย
เดี๋ยวถามพี่เลหน่อยว่าแบบเป็นมายังไงว่าแบบทำไมอยู่ดีมาออก
ครับ
Mustang ได้
ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือ เมื่อก่อนพี่ขับซีวิกเนาะ
อ่าซีวิกคันขาว
ที่อ่า ซูมสปอนเซอร์อ่าอะไรบ้างนะ
ใช่ กันชนหน้ากระจังหน้า
เออนี่แหละก็คือเปลี่ยน
ชุดหน้า
เอฟ เค อ่ะหน้าเอฟ
อ่า
เค อ่ะก็คือจะเป็นทาง ทางอะไรนะ
โปรโตไทป์
เออโปรโตไทป์การาดนะครับที่สปอนเซอร์
อะไรลืมชื่อสปอนเซอร์ได้ยังไงนะครับ
ก็ไม่ไม่ทั้งคันไงถ้าทั้งคันจะจำได้ดีเลย
ก็ ก็ใช่สิมันแค่ชุดหน้า
เออนะคลิปนั้นก็ปิวไปเรียบร้อยแล้วนั้นคือแบบเหมือนทัวร์ลงอ่ะ
เออพี่โดนเยอะมาก
ทัวร์ที่แบบตรวจตรวจสอบช่องอ่ะ
เออ
เออตอนนั้นแบบทัวร์ลงมากทำอะไรก็ผิดไปหมดเลย
อ่ะแล้วพอเป็นคันนั้นปุ๊บ
อ่าก็ อ่า
เสร็จปุ๊บ
ก็เกิดอุบัติเหตุ อันนี้ไม่ได้เอาไม่ได้เอาลง
อ๋อไม่ได้ออกสื่อ
เกิดอุบัติเหตุใช่ก็คือนี่เลย
นี่เลยนี่เลยไอตัวตากล้องใช่ไหม
ไอตัวไทย เออใบหยกสตอรี่
ใบหยกสตอรี่นะฮะ
เอาไปเกิดอุบัติเหตุมาใช่เสร็จแล้วมันก็ซ่อมออกมาแล้วหกแสนรถไม่เดิมแน่นอนเราก็เลยคืนซากให้ประกันไป
อืม
แล้วเงินทอนประมาณ หกหมื่นได้เงินทอนมาหกหมื่นขาดทุนประมาณสามแสน
ขาดทุนไหมพี่
ประมาณสี่แสนสอง
เก็บตังค์ไหม
ไม่มีจะมีอะไรมาให้นี่ไม่มี
<laughs>
เออก็ทำงานใช้ชีวิตเป็นเป็นทาสตลอดชีวิตเลยใช่
อ๋อทำงานใช้หนี้อยู่อ่าเป็นตากล้องตลอดชีวิต
คือชาตินี้ต้องใช้หนี้ตลอด
อ๋อ
เสร็จแล้วก็อยากจะได้รถใหม่คันนี้
อ่ะฮะ
ท่านเศรษฐีก็โทรมาเลยว่าท่าน ท่านต้องซื้อ Mustang ผมจะซื้อ
อ่า
เอาอะไรของมึงวะท่านก็เลยบอกมึงพูดเล่นหรือพูดจริงนี่ท่านบอกเดี๋ยวเดี๋ยวรู้
อ่า
เออท่านก็โพสต์กับรูปกับรถเลยเอาเฮ้ยมันซื้อจริง
อ๋อที่เขาไปเอาที่กรุงเทพป่ะ
ใช่
อ๋อ
ท่านจัดสดเลย
คือท่านท่านเปิดก่อนเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ไม่ชอบเป็นหนี้ใช่เสร็จแล้วแบงก์ก็เหมือนกันคันนี้
อ่าต่อมา
แบงก์
Infinity Bank ก่อน
เอ่อ Infinity Bank นี่แบบ ไอ้ข่อยกันสิเอาวะ ข่อย ตอนนั้นมันจะเอาอะไรวะ จี ที อาร์ สามสิบห้าอาร์
อ่าอ่าอ่ามีสองคันให้เลือกมี
สามสิบห้า
choice สองคัน
อ่าเสร็จแล้วปุ๊บโอ้แต่ท่านเศรษฐีบุรีรัมย์นี้อยากจะออก Mustang เอางั้นเอา Mustang แล้วกันพี่
อ่าเอาเหมือนกัน
เออพี่ต้องออกนะ
อ่าก็คือเหมือนกับว่าสามคนเนี่ยต้องออกเหมือนกัน
อ่า ใช่ก็คือ รถเราจะชอบเล่นเหมือนกันจากเมื่อก่อนเราเล่นคนละยี่ห้อแต่
อ่าเหมือน อ่าอ่า
ผมกับท่านเศรษฐีนี้จะเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกัน ตั้งแต่แซแปดร้อย
ตั้งแต่แซด แปดร้อย แซด เอ็กซ์ สิบ แล้วก็มา อาร์ วันอ่าแล้วก็มา
อาร์ วัน
Mustang
อ่าฮะ
ใช่ก็คือทีนี้แบงก์ก็ เป็นน้องอะเนาะเพิ่งเข้ามาก็ก่อนขี่
อือฮึ
เอส พัน
อ่า
อ่าก็เลยมาขี่เป็น อาร์ วัน ด้วยกัน อ่าเจอกันบ่อยใช่
อ๋อ ขายเอสพันไปแล้วมาเอา อาร์ วัน
ใช่เสร็จแล้วก็เอ้า Mustang เราต้องเหมือนกัน
แต่ท่านเศรษฐีเขา
อืม
อยากแตกต่างนี่ เห็นบอก
ใช่
W ดับเบิลยู อาร์ ก็ไม่อยากสีเหมือนใคร
โอ้มันก็พูดคุยไปอย่างนั้นแหละ
อาร์ วัน ก็ต้องอาร์
เออ
วัน ไม่มี M
เออไม่ใช่หรอกคือแบบ ท่านไม่สุดไง
อ๋อท่านไม่สุด
ท่านแบบ ท่านบอกกูจะเสียเงินสี่แสนเพื่ออะไรวะ
อ่าอ่าท่านไม่สุด
เออแค่มีเอ็มไม่เฉยเก็บเงินไว้ดีกว่าท่านงก
อ่าอ่าอ่า เออเออ
อืมท่านพอพูดไปพอนั้นเฉย
ได้ อะไรนะข้าวข้าวสักจานทำไมนะ
กะเพราอ่ะ
เออกะเพรา
เออ
ไม่เคยไม่เคยจ่ายให้
ใช่ ไม่เคยจ่ายให้เลยท่านเศรษฐีอ่ะท่านสุดจริงๆน้องๆท่านมัธยัสถ์มากต้องใช้คำว่ามัธยัสถ์
มัธยัสถ์
ท่านไม่ได้งกเลย ใช่นั่นแหละเสร็จแล้วก็ ก็เลยบอกอ่ะถ้ามึงอยากให้กูออกจริงๆอ่ะพวกมึงสองคนอ่ะโอนเงินมาให้กูคนละแสนกูจะเอาไปดาว
อ๋อ
มันโอนให้เลยสิบนาทีนั้นเลย
จริงเหรอ
เชี่ย
คือมัดมือแล้ว
เอาแล้วกูไม่น่าท้ามันเลย
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าไปบอกเลย
อ่าทีนี้ได้โอนมาให้ปั๊บพี่ก็เลยเอาหารถเลยเดิมเดิมไม่ใช่แบบนี้ครับเดิมเดิมก็คือสีแดง
เรียบร้อย เติมอะไรไปบ้าง อ่าคือมีสีแดงแล้วคาดคาดขาว
สีแดงแล้ว คาดดำครับ
อ๋อตอนแรกคาดดำมาเหรอ
ใช่คาดดำ
อ๋อแล้วก็ไปใส่สีขาวมา
อ่าเสร็จแล้วนอกนั้นผมก็ไปแต่ง
อ่าฮะ
ก็คือเดิมๆจะมาแบบนั้น
แล้วก็มีแบบไปเติมสเกิร์ต
ใช่เออไม่ เขาเรียกกันชนหน้าแล้วกันเนาะ
อ๋อนี่คือเปลี่ยนทั้งชิ้นนี้เหรอ
เออ ใช่ครับตอนนี้เขาจะเรียกว่า
อ๋อ
เชอร์บี้
กันชน
จี ที สามห้าศูนย์
อ๋อเป็นตัวของ จี ที สามห้าศูนย์
ใช่มันจะมี จี ที สามห้าศูนย์ จี ที จี ที ห้าร้อย
อ่าฮะ
อ่า
เป็นเชลบี้ด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะคือลึกๆเนี่ยจริงๆ
ตัวนี้เขาเรียก
Mustang มันจะมีแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบเชลบี้เนี่ยเป็นชื่อคน
อือฮึ ใช่
คือต้องไปศึกษาก่อนคือผมก็บอกได้ไม่หมด
ศึกษาลึกๆว่าเชอร์บี้เนี่ยเป็นคนซื้อ Mustang ออกมา
คือใครอะไรยังไง ใช่
แล้วไม่ชอบ
แล้วเอามา custom แบบเปลี่ยน
มาสร้าง part ตัวเองแล้วก็ก็เลยดัง
ใช่ ใช่ต้องต้องไปดูหนังไอ้เรื่องเนี้ยไอ้
ใช่ ตาเชอร์บี้อ่า
Ford Ford วี เอส Ferrari
อ่า ใช่
จะบอกหมดเลย
ก็เป็นสำนักแบบใหญ่เลยก็ดังมาจนถึงทุกวันเนี้ย
ใช่
เชอร์บี้คันแรกเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้แต่ มันก็มีหลายหลายโฉมเนาะ
หลายแบบ
ใช
มี จีที
่
สามห้าศูนย์ห้าร้อย
ก็คือบอกเลยว่า Mustang เนี่ยจะมี part แบบแต่งอ่ะเยอะ
เยอะ
ไม่ว่าจะเป็น จี ที สามห้าศูนย์ จี ที ห้าร้อย หรือเป็นอ่า จี ที ห้าร้อย แบบใหม่
อ่าฮะ
อ่าแบบใหม่มันจะเป็นตัว V เข้ามาหน่อยเนี่ยตัวนี้ก็จะมีติดตรงนี้ด้วย Mustang ข้างล่างข้างล่างเออ Mustang ตัวนี้จีที
อ๋ออันนี้ไอไอชิ้นนี้ก็คือเหมือนซื้อเพิ่ม
ไม่ไม่ซื้อนี่หมายถึงสติกเกอร์
อ๋อติดสติกเกอร์อ๋ออันนี้ก็คือไปเติมมา
ใช่ แล้วก็จะเป็นนี่ดักลมข้าง
อ๋ออันนี้เห็นไปใส่อยู่
ใช่ครับผมดักลมข้าง
ดักลมข้าง
อืม
อันนี้มันใส่หลอกวะพี่หลอกฮะใส่หลอก
อ่ะ ใช่มันที่จริงคือถ้าเราอยากจะเจาะก็เจาะได้แต่มันเสียรถ
อ๋อ เสียรถอ่ะก็คือเหมือนใส่หลอกไว้
เออเอาแบบนี้ดีกว่า ใช่หลอกๆเอามาดักหิน
คือจริงๆมันดักลมแต่เนี้ยแต่เนี้ยมันดักหิน
ใช่ดัก ดักหินดักลมดักลมมาใช่มันคือเอาหล่อแหละเอาง่ายๆใช่ถ้ามันเจาะมันจะเป็น
หินเพียบเลย
aerodynamic ที่ดีเลยเป็น
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังเขาเรียกว่า
ชอบมากเลยเนี้ยราวตากผ้า
ใช่สปอยเลอร์ จี ที ห้าร้อย ตัวนี้
อ๋อแต่ข้างหน้าเป็นกันชนสามห้าศูนย์
ใช่นี่แหละคือผมแบบไอ้เหี้ยกูแต่งรถทำไมกูแต่งแบบหน้ากับหลังไม่ตรงกันวะเพราะว่าถ้าเป็น
<laughs> เพราะอะไร
จี ที สามห้าศูนย์
อ่าฮะ
มันจะเป็นแค่จะงอยขึ้นมานิดเดียวสปอยเลอร์
อ๋อเป็นเป็น ducktail
เป็นตูดเป็ดนิดๆอ่า
อ่าเป็น ducktail
เขาเรียก ducktail เนาะ
อือฮึ
ใช่เล็กๆนิดเดียวมันไม่สวยอ่ะ
อ่าฮะ
มันไม่รถแข่งมันไม่สปอร์ตผมก็เลยอ่าเอาเป็นนี้เลยใช่
ก็เลยเหมือนแบบไม่ไม่ซิ่งนะ ก็เลยเอาแบบนี้ไป
ครับผม
แล้วไอ้ตรงนี้เปลี่ยนไหมพี่
ไม่ครับผม
เหมือนเดิมไหม
ไม่ถ้าเปลี่ยนก็ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเฉพาะตัวนี้นะ
ชิ้นกลาง
หมื่นห้าที่เป็นคาร์บอน
หมื่นห้าเลยเหรอ
ใช่แค่นั้นเองอ่ะ
มันจะมีตัวที่เหมือนแบบเปลี่ยนโลโก้ตรงนี้ได้ด้วย
ใช่
หมื่นห้า
หมื่นห้านี่คือสับนะ
อ๋อถ้าถ้าไม่สับแพงกว่านี้อีก
ถ้าไม่สับน่าจะสามหมื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเออ
จริงป่ะ โคตรแพงอ่ะ
มันเป็นคาร์บอนแล้วก็เป็นโลโก้
แต่ก็สมราคาสมราคารถรถพี่นะ
ใช่ บอกเลยว่าอะไหล่แต่งของ Mustang แพงครับผมแพง
แต่แต่มันก็เทียบกับราคารถไงใช่ไหม
ใช่ ใช่มันก็สูสีกันเลยเนาะ
สูสีกันนะ
ใช่
ท่อท่อท่อนี้ไปเปลี่ยนมา
อืมก็จะเป็นท่อท่อคู่ครับผม
ท่อนี้ดักดิน ดักดิน
ท่อตอนแรกเป็นไทเทนะเป็นเป็นสีไทเทนะตอนนี้เป็นสีโครน
รถไม่ได้ล้าง สีโคลนตอนนี้แบบโอ้โหดูดิ อันนี้คือต้องบอกมาจากโคราชไง
คือ ใช่ก็คือฝนมันตกบ่อยจริงๆ
อ๋อ
แล้วรถนี้ก็คือไม่ได้ว่าเอาขี่เอาไว้หล่อเป็นบางครั้งไม่ใช่นะคือใช้ในชีวิตประจำวันเลย
รอ อันนี้ใช้งาน อ๋อแทนซีวิกไปเลย
ใช่จะไปไหนก็ไปไปเซเว่นก็เอาไป ฝนตกคือต้องออกมันไม่มีรถที่จะใช้แล้วไงก็คือจะใช้เนี่ย
ก็คือมีคันคันคันนี้แทนซีวิกอะ
ใช่ก็คือเป็นรถ
แล้วเวลาเอ่อใบหยกสตอรี่ขับไปเรียน
ใช้ในชีวิตประจำวันเลย ก็เอาคันนี้ไป
โอ้โห
มันอยากได้คันไหนมันเอาไปหมดอ่ะอาร์
หยิบหมดเลย
วันเอ็มมันก็เอาไปโมตาร์
X Max
X Max อะไรวิบากวาย
หยิบหมด
แซด ได้หมดมันขี่เป็นหมดเนี่ย
ตื่นมาปุ๊บหยิบเลยเอ้ยเอาคันไหนดีหยิบกุญแจไปเลยฮะ
เออใช่ นั่นแหละ มีแฟนมีแฟนก็อย่าหาเอาพวกมึนๆดื้อๆอย่างนี้นะ
แน่นอน เออแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์เป็นขับรถยนต์เป็นเนี่ยเอาแบบขับไม่เป็นสักอย่าง
มันมันเป็นทุกอย่างอ่ะคือซื้อเครื่องบินมามันก็ขับเป็น มันเอาด้วยทุกอย่างอ่ะ
<laughs> นี่เลยทีเด็ดเลยนี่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 
เขาเรียกว่า ใช่อันนั้นของขลังจากประโคนชัยของเจ๊หยกเลย
ของขลังเลยเพื่อเจหยกเลยฮะ
ใช่ ชนอะไรอันนั้นตายเราไม่ตาย
<laughs> ชนอะไรชนชนควายได้ไหม
ตายยับควายเลยชนอะไรได้หมดแต่ตัวเองไม่เป็นไรยันคาถานี้คือเอาตัวรอด
เอาตัวรอดได้
ใช่
และนี้ paddle shift ก็แต่งมา
ใช่ Paddle Shift ตัวนี้จะเป็นอ่า ของแต่งจากอเมริกาเลยนะ
อืม
อันนี้สั่งจากอเมริกาเลย
แล้ว paddle shift มันตอบเร็วไหมพี่แบบว่าตบ
มันเหมือน delay สักวิหนึ่งได้
อ๋อ delay หน่อยใช่ไหม
กดปั๊บแล้วค่อยมาอีกหนึ่งวิ
อ่าฮะ
ใช่ช้ากว่า อาร์ วัน เอ็ม มาก
โอ้พี่มันคนละเรื่อง
เออตา ตาอย่างงี้ไงอันนี้อันนี้ตึกตา
มันมันคนละเรื่อง
ตึกตาตึกแดน
เออ
ไม่ได้อารมณ์เท่าไหร่
เดี๋ยวให้พี่ลองขับให้ผมดูหน่อยดีกว่า
อ่าใช่ ขับเองเลยไป
ให้ผมขับเลยเหรอ
เออ
ใช่เหรอชัวร์นะ
พี่ไว้ใจซูม
ให้ผมขับเลยเหรอ
ใช่ก็เปลี่ยนชื่อเลย
เปลี่ยนชื่อเลยถ้ามีมีปัญหาใช่ไหม
ใช่ เปลี่ยนชื่อเลยใช่
เออ อ๋อ
แล้วก็ซื้ออาสามารถให้พี่
อ๋อได้ได้ได้ก็ไม่ไม่เป็นไรพี่ก็
โอเคไหม อันนี้ไม่มีใครเคยได้ขับเลยนะนอกจากพี่กับหยกแล้วมีแค่เรานะ
จริงป่ะ
จริง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
นี่พี่แบบโคตรห่วงเลยนะเนี่ย
ขอลองไปแฮชสักทีหนึ่งไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนี่นั่งไปด้วยนะไม่ต้องกลัวพี่แค่แบบว่าผมมาบุรีรัมย์
ได้ อ่า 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 อ่าฮะ
รอบแรกรถคว่ำไปคันหนึ่ง
เฮ้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวซีวิกพังไปคันหนึ่งเหมือนกัน
นี่ เฮ้ย
เออ
ตัวทำลาย
เหมือนกัน
ตัวทำลายข้าวของ
เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อยแล้วกันนะกับรถพี่เลนะครับนะ
เออสุด อ่าอ่าไป
กุญแจรถอยู่ไหนพี่
ทำยังเขาใช้รีโมทตัวนี้ใช่แล้วกดสตาร์ทตัวนี้
อ๋อใช้ใช้ใช้รีโมทอ๋อเหยียบเบรกสตาร์ทอ๋อเหมือนซีวิกเฮ้ยจะได้ขับ
ใช่
อาร์ วัน เอ เอ้ยจะได้ขับ
เออ
Mustang แล้วครับทุกคน
เออ อ่า
นี่แหละ
อันนี้น่าจะของ
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้คือ
มา
B
อันนี้ B ลั่นลองเหยียบไหม
เออเนี่ยมันต้องเสียงอย่างนี้
อ่ามันต้องอย่างนี้ใช่อ่ะขับประมาณสปอร์ตแล้วกันจะได้แบบติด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 มือติดติดตีนหน่อย
อ่าสปอร์ตสปอร์ต แต่มันมี traction อยู่ใช่ไหมสปอร์ต
ใช่มีครับผม
อ๋อ
อืมไปเลย
นี่พี่
เฮ้ย
ไปนะมันก็เหมือน
เปลี่ยนชื่อนะ
เปลี่ยนชื่อเลยเปลี่ยนชื่อเลยมันอันนี้เอาเบรกมือลงยัง
อ่า อ่าลงแล้วไปเลย
อ่า มันมันก็เหมือนซีวิกอะมั้ง
อือฮึ ใช่เหมือนกันแหละ
โอ้ฝากระโปรงหน้ามันใหญ่นะพี่นะ
ใช่ครับผมหน้ามันจะยาวหน่อยอันนี้คือถ้าตัวเราอ่ะ อยู่ระหว่างยูเทิร์นเรียบร้อยแล้วคือหมุนยังไงล้อหลังก็ไม่ปีนเพราะมันจะเป็นหน้าหน้าหน้า
อ๋อ
หน้ายาวหลังสั้น
อ๋อคืออันเนี้ยหน้าผ่านยังไงหลังก็ผ่าน
เออมันจะเป็น ใช่ อ่า เอ้ย
เฮ้ย
ปิ้วขึ้นสนามฟุตบอลเลย
ขึ้นสนาม เกมเลย
ใช่ อืม
มีประกันไหมพี่
ฮะ
มีประกันไหมเนี่ยมีนะมีนะ
มีมีมี ฮะ
นี่
ขวาดีกว่าขวา
ว้า
ตรงไปเนี่ยขวาเออ
เอ้า
เฮ้ยอย่างงงเนี่ยอย่างงงปกติ
ปกติฟอร์ดมันจะอยู่ฝั่งนี้ไหมเหรอ
ปกติ ใช่ถูกต้องแต่ตัวนี้น่าจะมาประกอบที่ไทย
อ๋อก็เลยอยู่ฝั่งปกติแบบรถญี่ปุ่น
อ่าฮะน่าจะประมาณนั้น อันนี้พี่ก็ยังหาข้อ ข้อแบบแก้สงสัยอะไรตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันว่ามันทำไมเพราะว่ารถ
อ่าฮะ รถปลอมไหมเนี่ยพี่
ซ้ายซ้ายเพราะของท่านเศรษฐีก็
อยู่ฝั่งไหน
ก็จะอยู่ฝั่งซ้าย
อ๋อฝั่งซ้ายเหมือนกัน
ใช่แต่ของพี่กับ Infinity Bank จวดเนี่ยอยู่ฝั่งขวา
อ้าวเหรอแสดงว่าเหมือนรถเกย์กับไม่เกย์ป่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ะอะไรอันไหนเกย์อันไหนไม่เกย์อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเราชอบกินกาแฟไหม
ชอบพี่
ไป
ชอบชอบกินอย่างอื่นด้วย
เฮ้ย เนี่ยมันทางตรงตรงเนี้ยมันเหยียบได้อยู่ก็ลองเหยียบดู เหยียบได้เลย ถ้าเราไม่ไม่ใช้ paddle shift มันก็จะใส่ให้เองอ่ะ
อ๋อ อ๋อมันดีเลย์นิดนึง
อ่ามันจะหน่วงหน่วงหน่อยนึง พอโหมดสปอร์ตแบบนี้ปุ๊บมันจะเป็นอ่าใช่
นี่ยูเทิร์น
มันจะพวงมาลัยมันจะหนักนะ
อ๋ออันนี้อ๋ออันนี้สปอร์ต
อ่าพวงมาลัยมันจะมี อ่า normal sport แล้วก็ soft คือถ้าเราใช้ในเมืองเราก็ใช้เป็น soft ได้
อืมเสียงตอนถอนเกียร์นี่แบบ
เออ อ่าฮะถ้าพี่ชอบตอนถอดเนี่ยตั้งตั้งตั้ง
เออ เออถอนนี่แม่งแบบ
ใช่เหมือน Bigbike เลย อ่าเอาใหม่ดิ เออ รอบม มันจะขึ้นช่องหกเจ็ดพันมันจะสุดยอดมากเลยรู้สึกว่ารถพุ่งมากช่วงนี้
อ่าฮะ โอ้
คือ
ดิฟเลยไหมพี่เนี่ยเข้าช้างดิฟเลย
อะ
มีเบรกมือด้วย
ได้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 พี่อยากได้รถใหม่อยู่ <laughs> มันก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ต class class แรกแล้วกัน
อืมอืม
คลาสแรกที่คนหัดเล่นใช่
เริ่มต้นที่แบบว่าใช่แล้วราคา
คนหัดเล่นสปอร์ต
ราคามันไม่ได้แบบว่าเวอร์เกินไปแบบ
ใช่ก็คือ
สิบล้านสิบแปดล้าน
มือสองมันเล่นได้ง่ายเลย
ใช่สองล้านกว่าบาท
มือสองก็หลักอยู่สองล้านสามล้านกลาง
อ่า
จะประมาณนั้นแล้วแต่ปีนะครับ อืมมันก็จะประมาณนั้น
เหมือนเริ่มต้นนะพี่นะ
เหมือนเริ่มต้นรถสปอร์ต
แล้วมีแผนไหมมีแผนว่าแบบจะไปแบบ
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่มี
แทนก็คือมีแต่จะโลซีซีลง
เผื่อเผื่อแบบว่าท่านเศรษฐีกับขอนแก่นกับบุรีรัมย์เขาแบบไปแลมโบอะไรเงี้ยแล้วแบบเราต้อง
เออ ไม่เราปะกลับมาใช้ซีวิกเหมือนเดิม
ใช้สิเหมือนเดิม
ใช่พอเราไม่เน้นอ่ะ
โอเคก็ประมาณนี้
ครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวต้องโดนสักคันหนึ่งนะครับถ้ามีตังค์นะ
เออ คือถ้าแบบมีเวลาหรือว่าทางเยอะกว่านี้ใช้โหมด track จะมันมากมันจะลากรอบได้เยอะ
อ่า
มันจะกวาดรอบไปปื้อสักแปดเก้าพันถึงมันถึงจะ บังคับให้เรา quick shift หรือไม่ถ้าเรายังไม่ใส่มันจะใส่ให้เองแต่ถ้า
อืม
track นี้ลากเลย
คืออันนี้อันนี้ลองแค่สปอร์ตก็ยังแบบยังแบบมี
ใช่ เอาง่ายๆคือสามโหมดอะ
ดึงดึงอ่ะ
สปอร์ตอยู่ระดับกลาง
อ่า
ประสิทธิภาพเครื่องยังไม่งัดมาเต็มที่แต่ถ้า
อ่าฮะ
track นี้อีพ่ออีแม่
ใส่หมด
ตูดนี้อย่างนี้เลย
traction นี่หมดเลย
ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นเลยคือยูเทิร์นหมุนอะเคยละ
จริงเหรอ
ใช่ยูเทิร์นหมุนเลยใช่ปกติเราชอบแบบเหยียบคันเร่งออกโค้งใช่ไหมล่ะเออเวลายูเทิร์นอันนี้ปุ๊บนี่หมุนเลย
คันนี้เคยหมุนแล้ว อ่า หมุนเลยเหรอ
เคยไก่หยกแล้วหมุน เอามาคืน
ฝนตกป่ะหรือว่าถนนปกติ
ไม่ถนนทั่วไปเลย
จริงอ่ะ
ใช่มันขับขับหลังอยู่แล้วไงใช่แรงม้าลงล้อหลัง
เพราะ อ๋อ เอ้ยขับขับหลังแปลว่า drift ได้นะ
ใช่
drift ได้
drift ได้แต่
เดี๋ยวเอาไป drift เลย
ส่วนมากมันไม่เหมาะหรอกรถพวกนี้
เออก็ประมาณนี้ครับกับรถพี่เลนะแบบรู้ประวัติว่าแบบเป็นมายังไงถึงเป็น Mustang แล้วก็ได้ลองแบบขำๆนิดนึงแบบว่า
อืม ครับ ใช่ใช่ อือฮึ
ก็แรงอยู่นะแบบว่าใช้ได้อยู่ก็
ใช่ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นรถสปอร์ต แรกๆอือฮึ
ก็เดี๋ยวพี่ เปลี่ยนเป็นแลมโบผมก็ต่อแล้วกันซื้อคันนี้ต่อเลย
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเอาซีวิกมาแลกแล้วกัน
เอาซีวิกแล้ว
ใช่แล้วเราเอาไปผ่อนต่อเลย
อ๋อเอางั้นเลย
ซีวิกต้องเอาป้ายแดงสดมาให้พี่นะ
เอางั้นเลยเหรอเอาไปคอละครังเหมือนกันเดี๋ยวแลกเลย
เออ ใช่ จัดไป
แลกแลกแล้วไม่เพิ่มตังค์ด้วย
เออ
แลกเลยโอเคก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์
ใช่
Subscribe นะครับผม
ใช่ฝากกดไลค์กด
แล้วก็
Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ฝากช่องพี่เลด้วย
ใช่
Layza Racing มีสองช่องนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ใช่ ครับผม บ๊ายบาย